เปิดใจให้แพทย์เป็นก้าวแรกของการหายจากการเจ็บป่วย อยากหายจากการเจ็บป่วยเป็นปลิดทิ้ง ต้องฟังคลิปนี้นะครับ จากประสบการณ์การเป็นจิตแพทย์มีผู้ป่วยที่สร้างกำแพงในใจอยู่จำนวนมาก ผมเลยพยายามสร้างบรรยากาศให้ถามคำถามได้ง่ายขึ้น โดยตอนท้ายของการตรวจผมต้องการถามทุกครั้งว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาอยู่บ้างไหมครับ หรือมีคำถามอะไรอีกบ้างไหมครับ แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่มี ดังนั้นขอให้เปิดใจมากขึ้น และอยากให้มีคำปรึกษาหรือมีคำถามด้วย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ในทางจิตวิทยามีทฤษฎี Self Disclosure Reciprocity Effect อยู่ ทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเราเปิดเผยตัวเอง อีกฝ่ายจะเปิดเผยตัวเองอีกเช่นกัน ถ้ามีการเปิดเผยตัวเองกลับไปกลับมาเหมือนการโยนรับลูกบอลไปมาจะยิ่งทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตามทฤษฎีนี้มีเงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าใครสักคนไม่เปิดประตูหัวใจก่อน จะไม่มีการเปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกันมาได้ เพราะการเปิดเผยตัวตนนั้นเป็นการตอบรับ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีท่าจะเปิดประตูหัวใจแล้ว ตราบใดที่คุณยังปิดประตูหัวใจ ไม่ว่าจะแพทย์ที่จะเก่งสักแค่ไหน คงไม่สามารถจะดึงดันเปิดประตูหัวใจของคุณออกมาได้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักบอกว่าแพทย์ที่รักษาไม่ยอมใกล้ชิดสนิทสนมด้วย แต่ถ้าคุณตั้งการ์ดไว้สูง แถมปิดประตูใจ ใส่กลอนล็อกสองชั้นด้วย แม้ว่าแพทย์จะพยายามเดินเข้าหาคุณเพียงใด ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในการรักษาจะไม่มีทางพัฒนาได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าแพทย์จะแสดงท่าทีอย่างไร อันดับแรกขอให้เชื่อมั่นในตัวคุณหมอ และนำเรื่องกลุ้มใจหรือสงสัยไปปรึกษา นี่คือก้าวแรกของการหายจากอาการป่วย บ้าสารภาพมาซะดีๆ ยาหลอกกับออกซิโทซิน อยากรู้ว่ายาหลอกมันมีผลยังไง ผลยังไงกับสุขภาพคุณ ต้องฟังคลิปหน้านะครับ